ขอกราบสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็สมาชิกทุกท่านที่กดติดตามช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ตลอดจนผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ทุกท่าน วันนี้ผมจะมารีวิวพระเครื่องสายอีสานสายจังหวัดขอนแก่น ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ในรูปที่เห็น ก็คือวัตถุมงคลพระเครื่องของ หลวงปู่พระมหาสีทน กาญจโนวัดสมศรีบ้านพระคือจังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านเป็นพระเกจิสายอีสานเป็นพระเกจิสายกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับผมแล้วก็เป็นพระเถระ รุ่นเดียวกับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลหลวงปู่เทศเทศรังสี หลวงปู่บุญมาทิตะเปโมนะครับผมแล้วก็ตลอดจนครูบาอาจารย์สายอีสานที่ดังๆนะครับผมเพราะว่า ประวัติของท่านคร่าวๆก็ ท่านเป็น ต้นตระกูลจาก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมแล้วก็ได้บวช มา ปฏิบัติ แล้วก็บวชมาศึกษาพระธรรมที่วัดโพธิสมภรนะครับผมโดยมีท่าน เจ้าคุณพยานดิลกนะหรือว่าหลวงปู่จูมครับ วัดโพธิสมภรเป็นพระอุปัชฌาย์แล้วก็ท่านก็ได้อยู่ปฏิบัติกับ หลวงปู่บุญมาทิตาเปโมครับผมที่เป็นญาติผู้ใหญ่ของท่านครับผมตลอดจนได้ธุดงค์ธุดงค์แล้วก็ปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็ได้ศึกษาข้อวัดต่างๆจากครูบาอาจารย์จากหลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับผม แล้วก็ ท่านก็ได้ สร้างวัด สร้าง บูรณะพระธาตุนะครับผมได้ร่วมสร้างพระธาตุได้ร่วมสร้างวัดแล้วก็ได้ เดินทางไปธุดงค์สถานที่ต่างๆมากมายนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งที่ท่านได้รับ ก็ได้เป็น หัวหน้าพระธรรมทูตนะครับผมก็คือสายห้าแล้วก็หัวหน้าพระธรรมทูตสายเจ็ดเพื่อไป ธุดงค์แล้วก็ไป ปฏิบัติธรรมแล้วก็ไป ให้ความรู้ไปสั่งสอนญาติโยม ให้ กลับมาศรัทธาในพระศาสนาครับผม เรื่อง เกี่ยวกับข้อวัดข้อปฏิบัติให้ รู้ถึง ความเข้าใจในศาสนาครับไม่หลงผิดหลงทางไปบูชาผีหรือว่าบูชาลัทธิต่างๆในสมัยนั้นนะครับผม ถ้ากลับมาเรื่องพระเครื่องชุดนี้นะครับผม ประวัติของท่านบางส่วนอขอโทษนะประวัติของท่านบางส่วนท่านก็ มีลูกศิษย์ที่ ดังๆมีลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงหลายรูปนะครับผมก็เช่น หลวงปู่ผางจิตตคุตโตอันนี้ก็ลูกศิษย์ของท่านหนึ่งรูปนะครับผมแล้วก็หลานท่านที่มีชื่อเสียงก็หลวงปู่พระมหาโสกัสสโปนะครับผมหรือว่าหลวงปู่ชม ประภัสโลนะครับผมที่อำเภอโนนศิลานี่ก็ลูกศิษย์ของท่านแล้วก็สมัยช่วงหนึ่ง ช่วงบั้นปลายชีวิตนะครับท่านก็ไปปัจฉิมวัยของท่านนะครับท่านก็ไปสร้างวัดอยู่ในโซนจังหวัดขอนแก่นหลายที่นะครับผมโดยเฉพาะ แถวอำเภอมัญจาคีรีนะครับผม วัดแรกที่ท่านไปสร้างในอำเภอ มัญจาคีรีก็น่าจะเป็นวัดดูนครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตครับที่หลวงปู่ผางได้ ไปอยู่แล้วก็ไปจำพรรษาครับประวัติคร่าวๆพี่ๆเพื่อนๆก็น่าจะคงได้รับทราบกันนะผมเพราะว่ามีคนทำประวัติมีผู้ที่ศรัทธาทำประวัติออกมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ มาเล่าถึงพระเครื่องชุดนี้นะครับผมพระเครื่องชุดนี้ครับที่เห็นอยู่ในรูปนะครับเป็นพระเครื่องย้อนยุคที่จัดทำขึ้นมาครับผมไม่ไม่ไม่ทันหลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโนปลุกเสกหรืออธิษฐานจิตนะครับเป็นพระเครื่องที่ทำย้อนมาทีหลังครับจัดสร้างโดย ท่านเจ้าคุณ พระธรรมดิลกครับผมวัด ป่าแสงอรุณตำบล พระคือ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมท่านก็เป็นพระมหาเถระเป็นพระ เจ้าคณะเป็นเจ้าคุณรูปหนึ่งที่ ทันหลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโนแล้วก็ทันหลวงปู่ผางจิตตคุตโธแล้วก็ทันหลวงปู่พระมหาโสกัสสโปครับผมท่านก็มีเป็น พระมหาเถระอีกรูปหนึ่งที่น่าศรัทธาน่าเลื่อมใสนะครับในข้อวัดข้อปฏิบัติของท่านนะครับผมท่านเจ้าคุณสมาน สุเมโธครับผมปทเก้าครับวัดป่าแสงอรุณ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม รุ่นนี้ท่านจัดสร้างขึ้นเนื่องในวาระครับผม ฉลองสิมอีสานครับสิมอีสานก็คือโบสถ์โบสถ์โบราณของคนอีสานครับผมจะเรียกว่าสิมครับผม ท่านเจ้าคุณได้สร้าง ท่านเจ้าคุณสมานได้สร้างโบสถ์สไตล์ศิลปะอีสานก็คือให้มีชื่อว่าสิมอีสานครับผมถ้าใครไปจังหวัดขอนแก่นหรือว่ารู้จักวัดป่าแสงอรุณก็จะไปเห็นสิมอีสานของ หลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณที่สร้างไว้ครับผมเป็นพุทธลักษณะเป็นศิลปะ อีสานโบราณครับผมประยุกต์ครับผม ท่านเพื่อสืบทอดครับ ความเป็น ศิลปะโบราณไม่ให้เสื่อมไปสลายไปตามกาลเวลาครับผม รุ่นนี้ท่านจัดสร้างขึ้นมาเพื่อ บูชาพระคุณหลวงปู่พระมหาสีทน กาญจโนครับผมแล้วก็เพื่อให้ญาติโยมได้ไว้บูชาครับผมเพราะว่า ญาติโยมสาธุชนในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็ให้ความศรัทธาหลวงปู่พระมหาสีทนเป็นจำนวนมากตลอดจนจังหวัดอื่นๆเช่นจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬสมัยก่อนนะครับแล้วก็ ในตัวอำเภอมัญจาคีรีเองหรือว่า จังหวัดนครราชสีมาเองบางส่วนก็มีความศรัทธารู้จักหลวงปู่พระมหาสีทน กาญจโนนะครับ ถ้าเรามาดูใน พระเครื่องชุดนี้ก็จะถูกจัดสร้างขึ้นมาสามแบบนะครับผมก็คือหนึ่ง รูปหล่อขนาดหน้าตักหนึ่งนิ้วครับผมแบบตั้งหน้ารถหรือว่าแบบบูชาก็ได้ครับผมแล้วก็สองก็คือเป็นเหรียญ ครับผมเหรียญนี้สร้างประเภทเดียวครับผมก็คือเป็นทองแดงรมดำน้ำตาลประมาณนี้ครับผมแล้วก็มีรูปหล่อ รูปหล่อขนาดเล็กครับผม อันนี้เป็นรูปหล่อห้อยบูชาครับผมข้างล่างก็อุดกิ่ง นะครับผมแต่ว่าแล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันสองนี้ นะครับอันนี้จะเป็นก้นกวงนะครับไม่ใช่ก้นตันหรือว่าไม่ใช่อุดกิ่งนะครับผมอันนี้เอาไว้ตั้งหน้ารถหรือว่าเอาไว้บูชา ได้นะครับ <coughs> ถ้าเรามาดูรูปหล่อ ขนาดหนึ่งนิ้ว ขนาดหนึ่งนิ้วครับที่เห็น ครับ ลักษณะจะถอดพิมพ์ มาจากรูป สมัยเก่าที่เป็นรูป ยังหนุ่มครับผม ยังหนุ่มของหลวงปู่พระมหาสีทนนะครับผมแล้วก็ข้างล่างก็ใช้ชื่อว่าพระอาจารย์ สีทนนะครับผม พระอาจารย์สีทนครับ แล้วก็ จะถูกจัดสร้างขึ้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เกจิที่เข้าร่วมปลุกเสกก็ อาทิเช่นก็หลวงปู่ท่อนนะครับผมเป็นต้นนะครับแล้วก็ตลอดจนครูบาอาจารย์สายอีสานสมัยนั้นก็ พระมหาเถระก็ยังมีหลายรูปนะครับผมอย่างเช่นหลวงปู่ท่อน ยานวโรแล้วก็หลวงปู่พระมหาโสกัสสโปแล้วก็ ท่าน เจ้าคุณ พระ เทพบัณฑิตพระธรรมบัณฑิตนะครับผมก็คือหลวงปู่จันทร์วัดโพธิสมภรท่านก็ลงมา เป็นประธานในพิธีให้นะครับผม ครูบาอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกก็มากมายครับผมตลอดจนหลวงปู่ช่างชาลีทิตธรรมโมครับผมหรือว่าพระครูสารธรรมอาจารย์ วัดท่าประทายจังหวัดขอนแก่นนี่ก็เป็นพระอุปถาก ที่ดูแลหลวงปู่ผาหลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโนเนี่ยจน วาระสุดท้ายครับผมแล้วก็ได้รับสืบทอดวิชาอาคมต่างๆจากหลวงปู่พระมหาสีทนเนี่ยมาจนเป็นที่ศรัทธาของญาติโยมที่ ว่าถ้านึกถึงหลวงปู่สีทนก็ต้องนึกถึงหลวงปู่ช่างวัดท่าประทายนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อขนาดหน้าตักหนึ่งนิ้วเป็นขนาดตั้งหน้ารถหรือว่าบูชาก็ได้นะครับผมจำนวนจัดสร้างนี่ไม่แน่ใจครับแต่ว่า ก็ยัง พอมีให้เห็นบ้างปะปลายนะผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็นทุกทุกทุกวันเท่าไหร่ นะครับแล้วก็รูปหล่ออีกประเภทหนึ่งก็เป็นรูปหล่อแบบ ขนาดห้อยคอ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เขียนว่าพระอาจารย์สีทน นะครับด้านหน้าก็อย่างที่เห็นอยู่ก็เคยเห็นมีกระไหลทองนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะผมมีกระไหลทองก็มีให้เห็นอยู่นะครับด้านหลังก็เหมือนกันเขียน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ด้านใต้ก็อุดฝา ครับผมแล้วก็มีตัวอักขระเป็น ตัว สะ นะครับผมอันนี้จะเป็นตัวอักขระขอมเขียนว่าสะครับก็คือก็แทนคำว่าสีทนนะครับ ครับแล้วก็มีกิ่ง มีกิ่งนะครับอันนี้แบบมีกิ่งห้อยคอ ครับ พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าเป็น พระมหาเถระ จัดสร้างแล้วก็เป็นเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาคครับผมที่ ได้จัดสร้างขึ้นมาครับผม ถ้าเป็นเหรียญที่เห็นอยู่ก็เหมือนกันครับเขียนว่า หลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโน นะครับ แล้วก็ด้านหลังครับ ด้านหลังก็รุ่น สร้างสิมอีสานนะครับผมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด วัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่นนะครับ รุ่นนี้ไม่ทันหลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโนปลุกเสกนะครับเพราะว่าหลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโนท่านมรณภาพไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผมตรงนี้จะเป็นทายาทธรรมของหลวงปู่พระมหาสีทนหรือว่าเป็นพระมหาเถระพระเกจิสายอีสานสายกรรมฐาน ร่วมปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับผม ครับ เหรียญ ที่เห็นผมก็ เห็นมีเนื้อเดียวนะครับ เนื้อเดียว เนื้อ ทองแดงลม <coughs> น้ำตาลลมดำนะครับ ขอโทษทีครับพอดีเสียงแหบไปครับก็เนื้อเดียวครับที่เห็นอยู่ก็มีเนื้อ ทองแดงลมดำลมน้ำตาลนะครับที่เห็นอยู่นะครับ ครับส่วนกระไหลอื่นเห็นไหม ไม่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับผมเห็นเนื้อเดียวนะครับ จริงๆเหรียญจะไม่มีจารนะครับ อันนี้เหรียญที่ ได้รับมาเนี่ยก็คือเป็นเหรียญที่แจกที่ วัดอุดมคงคานิมิตรครับวัดที่หลวงปู่ช่างท่านไปอยู่ไปจำพรรษาอยู่ที่นู่นนะครับ แล้วก็ทางลูกศิษย์ทางคณะก็ สร้างความแตกต่างให้โดยให้รู้ว่าชุดนี้ออกมาจากวัด อุดมคงคานิมิตรนะครับผมที่จังหวัดกาฬสินธุ์คือวัดที่หลวงปู่ช่าง ชาลีทิตธรรมโมท่านไป อยู่จำพรรษาอยู่ที่นู่นนะครับ ก็เหลือจำนวน ไม่ถึงห้าสิบเหรียญนะถ้า ก็ลูกศิษย์ท่านก็จารอักขระแล้วก็ตอกเลขหนึ่งตัวเล็กเลขหนึ่งไทยครับให้เป็น รับรู้ว่าชุดนี้หลวงปู่ช่างท่านได้ทำไว้อีก แล้วก็ จารอักขระไว้ครับผมเพื่อเพิ่มความ เข้มขลังให้ครับผมสำหรับคนที่ได้รับแจกไป ส่วนนี้ก็เป็นรูปถ่ายของหลวงปู่ พระมหาสีทนกาญจโนครับผมก็จะมีสองลักษณะก็คือสมัยหนุ่มๆอันนี้เป็นรูปถ่ายติด ใบสุทธินะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายติดใบสุทธิอีกแบบหนึ่งแต่ว่า อันนี้น่าจะอยู่ที่วัด สมศรีนะครับผมรูปถ่ายแบบนี้นะครับผม ครับ ก็ ที่เข้าใจนะครับก็คือพระเครื่องชุดนี้ ไม่ทันหลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโนปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับก็เป็นสร้างย้อนยุคขึ้นมาโดยท่านเจ้าคุณพระธรรมดิลกปทเก้า ที่ปรึกษาเจ้าคณะ ภาคเก้า วัดป่าแสงอรุณ ตำบล พระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมท่าน เป็นผู้จัดสร้างขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับเรียก ชื่อว่ารุ่น สร้างสิมอีสานนะครับผมครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ถูกใจ หรือชื่นชอบ ผิดพลาดประการใดก็ขอ กราบขออภัยด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีเรื่องราวมีพระเครื่องต่างๆที่ผม ได้ เก็บมาหรือสะสมมาหรือว่าบูชามาก็จะเอามารีวิวให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมรับฟังด้วยกันนะครับผมครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ